สวัสดีครับเอพิซีทุกท่านรับยินดีต้อนรับทุกท่านเข่าสูช่อง598พารวยนะครับเอาช่วงบรรยากาศเร่งๆนี่ก็เป็นแรงของวันที่2พฤศจิกายน6 5ห้านะครับบรรยากาศก็ร้อนจัดนะครับดูจากวันนะครับเหนียวเลยนะครับเหนียวเช้าเลยนะครับวันเศรษฐีเรือนในนะครับนี่กำลังออกดอกนะครับ น่าจะมีโชคอีกนะครับในวันนี้นะครับแต่ว่าจะหาซื้อได้บ่แค่นั้นนะครับแต่ว่าสําหรับตัวเลขแนวทางสูตรเขานะครับหรือว่าไปขอโชคมากกั่เขานะครับโชคเข้าแต่ว่าสําคัญว่าจะหาซื้อได้ไหมนะครับนี่ครับออกดอกเป็นเยอะทีเดียวนะครับสำหรับเศรษฐีเรือนในนะครับออกดอกแบบนี้นะครับตัวเลขแนวทาง ว่าจะเป็นสูตรหรือว่าไปนั่งขอนะครับจะเข้านะครับซึ่งบายมืนี่สองวันมืนี่เข้าทั้งสองวันนะครับหนึ่งห้าก็เข้านะครับปล่อยเข้านั่งหาในงวดก่อนนะครับงวดที่ผ่านมานะครับศูนย์สามเจ็ดสามเจ็ดศูนย์นะครับเข้าสองตัวอีกนะครับแล้วมาลุ้นกันนะครับว่าในงวดวันที่สิบหก พืชจีกายยนหงหานี่จะเข่าอีกบ่นะครับสําหรับตัวเลีงแนวทางนะครับบ่ว่าจะเป็นสูตรหรือว่าอ้อทองใสไปนั่งเองนะครับจะเข่าอีกหรือไม่ไปบึงไปชุ่มรุ่นกัน,นครับในวันนี้นะครับแดดร้อนจัดนะครับนี่ครับทั้งวันว่านมหาโชคสีทิศกำลังออกดอกอีกแล้วนะครับ ออกดอกมากจะได้โชกเลยนะครับนี่ครับเริ่มออกดอกส่งวดน,นี้พอดีเลยนะครับเอาเพื่อ่าเป็นการเสียเวลามาเข้าไปเบิง้งไปชมสูตรกันครับอีซี่ทุกท่านครับไปดูไปชมสูตรกันนะครับอ นี่ก็ไม้แงะนะครับไม้มงคลเช่นกันนะครับไม้แย่ๆนะครับนี่แหละครับสูตรนี่แหละครับในงวัตถิพันมากก็ดีนะครับสูตรนี้แหละนะครับจับคู่นะครับเจ็ดศูนย์นะครับถ้าจับถูกนะครับเจ็ดศูนย์ก็เข้าศูนย์หกก็เข้านะครับศูนย์หกก็เข้าแต่ว่าแอ็ดจับออกมาแล้วมาได้ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะมาได้ศูนย์เจ็ดสำหรับท่านใดที่กราบ เขานะครับเจ็ดศูนย์นะครับส่วนศูนย์หกบอได้จับออกมานะครับเพราะว่าว่าออกมาแล้วนะครับแต่ว่ามาจับในสามตัวเป็นหกศูนย์สี่นะครับสี่ศูนย์หกก็คือผ่าดเนาะครับเนาะเอาในวันนี้นะครับจะเป็นเจงไดกะมาเบ่งมาชมต่อนะครับสําหรับสูตรนี้นะครับจับคู่พลาดนะครับในหววที่ผ่านมาเลยบ่เขาบนเขาล่างนะครับ แต่ว่าก็มีผู้เพิ่นจับเอาได้นะครับมีอฟซีบางท่านนะครับเพิ่นจับเล่นนะครับเพราะว่าเพิ่นมาแกะจับเล่นยู่ช่วงล่างๆนี่นะครับเพราะว่าช่วงข้างบนจะบ่ค่อยเข่ากันนะครับจะเอาสองบรรทัดล่างนะครับเพิ่นก็ได้กันทั้งศูนย์หกและกเจ็ดศูนย์นะครับ็ดีใจนําสําหรับอฟซีทนใดที่ลู่จักสตรนี้แล้วนะครับเพิ่นจับเอาเป็นนะครับ เป็นใดทั้งบนทั้งหลังนะครับที่นี่มาเบิงสูตรของหวดประจำวันที่16พฤศจิกายน6 5หาจะเป็นตัวไดนะครับนี่ครับนี่ในหวดที่ผ่านมาอ๋อขออธิบายอีกแป๊บนึงนะครับเด่น7นะครับใน,นหวดที่ผ่านมาเด่น7รอง3ามไม่เข้านะครับตัวกันคือ0กับ5นะครับ คือเป็นตัวประกบกันได้เลยนะครับเจ็ดศูนย์นะครับงวดนี้มาเบิ้งกันนะครับมาไ้ตัวใดเดี๋ยวรอสักครู่นะครับนี่นะครับฉลากออกวันพุธนะครับอยู่ในตาล่างจะมีซีสองตัวตัดออกตัวหนึ่งนะครับห้ามีสองตัวตัดออกนะครับแล้วก็มีเจ็ดเห็นกันมาน้อครับแล้วก็มีเจ็ดมีหนึ่งนะครับ มี4ี่มี5มี8ดมี7มี0นมี1นะครับงวดนี้หน่อยตัวนะครับก็คือตัดออกเราจะเหลือมี4มี5มี8ดมีศูนย์มี7ดมี1นะครับมี6ตัวนะครับในงวดนี้นะครับงวดนี้น้อยตัวนะครับเลขในตารางมี6ตัวนะครับจะมีในตารางจะมีอยู่6ตัวก็คือ มี5้ามี4มี8ดมี7จนะครับเตัวนี้บอชัดเจ็แอดมาเขียนไว้รอบนอกเฉยๆนะครับมี5มี4ี่มี8มี7มีศนย์มี1นะครับจับคู่อ๋อเด่นนะครับเด่นซรอง0นย์กัน7นะครับในวันนี้นะครับจับคู่3ตัว0 47 4 80 0 85 1 87สี่แปด1ูนสี็ดสดหนึ่งหน้าเด 801นะครับวงกลมให้ที่047 480 085นะครับสำหรับ3ตัวกัดทั้งโต๊ดทั้งเต็งไว้ได้วครับเด้อนะจับคู่2ตัวบนล่างนะครับกราบด้วยนะครับ1804 4248 5158 7487นะครับกับวงกลมให้ที่4258 แต่ว่าบางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าอยู่ในตารางพอมีสองชั้นใดถึงมีสีสองนะครับสําหรับสีสองตัวนี้นะครับมีอีกสูตรหนึ่งนะครับถ้าสีมานะครับจะมีศูนย์สีกับสีสองเท่านั้นนะครับและสีแปดนะครับแอดเกิดเรื่องมาลงในนี่เลยนะครับสองสูตรมารวมกันนะครับกับมาตรงกันอยู่ทีสีสองนะครับเด้อก็เลยวงกลมให้เลยนะครับที่สีสองนะครับ ผมให้ที่สีสงไปเลยนะครับจัดเจียนกันมาเนาะก,กับเอบซีทุกท่านครับเอากาให้พินิพิจารณาให้ดีๆนะครับทังช่องให้เป็นเพียงแค่แนทังในการจัดซื้อสรากินแมงรัฐบาลในงวดประจำวันที่16พฤศจิกายน6 5เท่านั้นนะครับบดไอ้เมอาเมห้ยลุมลงในการพนันสิง,งนแต่ปาาระกันได้นะครับมักชอบกับคอยจัดคัดกับพานนะครับโปรดใช้วิจารณญา,านในการรับชมรับฟังนะครับ สูตรในงวดนี้มีเพียงแค่นี้นะครับน้องมาฝากพี่ตัวน,น้องมาฝากคุณพอ่อคุณแม่เฮ้านะครับถ้ามักถ่าชอบจรากินแมงรัฐบาลมากกรีบหบยิบจับไปเลยนะครับเอาสำหรับในคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกด s u b s c r i b กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แกทั้งช่อง598พารวย ละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับกับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับคอยท่านด้รางวัลใหญ่ๆได้โชคได้ชัยกันไปด้วยกันนะครับนี่งวดนี่นะครับให้เขาสามตัวบนสองตัวล่างสองตัวบนตรงๆนะครับหรือว่าให้ท่านในจะรากินแมงกระดบ,บนเลขหน้าสามตัวเลขทยสามตัวหรือว่ารางวัลใหญ่ๆกันขึ้นไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอรับภาพจากพี่จักน้องไว้เพียงเค่นี้ตามต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีกันทุกทุกท่านครับผม